อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณสัก 70 กิโลนะคะ 1 ชั่วโมงขับรถจาก ตัวเมือง ถ้ามาเที่ยวเมืองเก่าสุโขทัยก็แวะมาศรีสัชนาลัยนะคะ เรามีผ้าดีๆ เพราะว่าผ้าส่วนใหญ่ ผ้าทอส่วนใหญ่จะอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ตำบลบ้านหาดเสี้ยวนะคะ ก็มาชมซิ่นสวยๆนะคะ งานฝีมือ งานทอมือนะคะ เรามีหลากหลายชนิด วันนี้เราจะมานำเสนอผ้าทอมือยกดอกธรรมดานะคะ ไม่ใช่ตีนจกนะคะ ก็มานำเสนอซิ่นพื้นบ้านลายพื้นบ้าน ตีนจกลายพื้นบ้านนะคะ วันนี้เรามานำเสนอผืนแรกเลยนะคะ ผืนแรกก็คือสีเหลืองนะคะ สีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ สีเหลืองมัสตาร์ด ใครเคยกินมัสตาร์ดก็เป็นครีมนะคะ สีเดียวกันเลยค่ะ เหลืองจะออกเหลืองทองนะคะ ใครที่จะใช้งานวันพ่อนะ วันเฉลิมก็คือวันที่ 5 ธันวาก็รีบหน่อยนะคะ เราก็จะรีบส่งเลยนะคะ หรือเอาไปใช้ในปีหน้าก็ได้นะคะ อันนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์ได้เลย ท่านมีเสื้อสีเหลือง แต่จะเป็นเหลืองมัสตาร์ดนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายตะว้าบ้านหาดเสี้ยวนะคะ เป็นงานทอมือพื้นบ้าน ต่อด้วยเชิงตีนจกทอยกดอกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ใครใส่ผ้าไทยก็ จัดได้เลยนะคะ เอาไปตัดเดรสก็ได้1ชุดนะคะ แต่มันเป็นซิ่นนะคะ 1ผืนตัดสำเร็จได้เลย เราอัดผ้ากาวเรียบร้อย เย็บวงเย็บบ่วงเรียบร้อยพร้อมนุ่งได้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาทค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ 1,850 นะคะ มาผืนที่2นะคะ สีเดียวกันเลยค่ะ สีเดียวกันเลยค่ะ เหลืองมัสตาร์ดค่ะ เหลืองมัสตาร์ดนะคะ จะเหลืองทองประมาณนี้ แล้วก็เชิงก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เชิงก็จะอยู่ คนละลายกับเมื่อกี้นะคะ คนละลาย ลองเอาไปกลับดูใหม่นะคะ ว่าชอบผืนไหน เรามี2ผืนนะคะ จับจองกันได้ สีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ 1,800 บาทนะคะ ใครอยู่ใกล้ร้าน ร้านตั้งอยู่ที่ศรีสัชนาลัย มาชมกันได้ที่ร้านนะคะ 1,800 บาทนะคะ เราคัดเชิงสวยๆ ผ้าสวยๆ แตกต่างจากร้านอื่นๆนะคะ ออกแบบเองในการให้สีการทอการอะไรเนี่ย มาชมกันได้ที่ร้าน จะมีความแตกต่างนะคะ อันนี้สีออกประมาณ กะปิอมชมพูนะคะ สีกะปิอมชมพู เนื่องด้วยเรา ยืนพื้นด้วยสีกะปิแล้วทอสีชมพู สีมันก็จะออกเป็นโทนกะปิอมชมพูนะคะ สวยๆ ไม่ใช่สีกะปินะคะ เป็นหวานหวานกว่านะคะ แล้วก็เชิงนี่ก็คัดแล้วนะคะ เชิงสวยมากนะคะ เชิงก็จะมีความเป็นกะปิตรงนี้นะคะ ตรงนี้ มันมีความเข้ากับตรงนี้ อยู่ที่การออกแบบนะคะ แต่ละร้านจะไม่เหมือนกัน เราออกแบบให้มีความแมทนะคะ มีความแมทกันนะคะ สวยงามค่ะ มีอย่างละผืนเท่านั้นนะคะ จับจองกันมาได้ในราคา 1,800 บาทค่ะ สวยงามนะคะ สาวๆใส่แล้วสวยหวานมากค่ะ มาอีกผืนหนึ่งนะคะ เป็นสีงาช้างนะคะ สีงาช้างก็จะออกครีมครีมขาวๆประมาณนี้ เหลืองเหลืองอมครีมนะคะ สีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะออกแบบให้มันเหมือนกับตัวซิ่น เพราะฉะนั้นจะไม่โดดมากกว่ากันนะคะ สีจะกลืนกันเข้ากันได้ดีเลยนะคะ อยู่ที่เราออกแบบนะคะ เราจะออกแบบให้มันเข้ากับตัวซิ่น มันจะเข้ากันได้ดีเลยนะคะ สวยงาม ใส่แบบ พาสเทลแบบถ้ามันเข้ากันแล้วยังไงก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ ตีนจกมันจะมีหลากหลายสี หลากหลายการเล่นลาย แต่ทีนี้เวลาเราจะแมทชิ่งกันนะคะ เราจะต้อง ให้มีความเหมือนกับตัวซิ่นด้วย มันจะสวยมากเลยนะคะ 1,800 บาท ขอบคุณสำหรับ ให้เราไว้ใจและดูแลนะคะ ซิ่นของเราทุกผืนมีคุณภาพมากนะคะ คัดแล้วค่ะ ขนาดจะเท่ากัน นะคะเป็นสีแดงนะคะ ท่านใดชอบสีแดง แดงลายตะว้านะคะ แดงลายตะว้า สีพื้นบ้าน ลายพื้นบ้านนะคะ ลายตะว้า ลายคนหาดเสี้ยว ชุมชนบ้านหาดเสี้ยวทอนะคะ แล้วก็ตรงเชิงนะคะ แล้วก็คัดแล้ว เป็นงานทอยกดอกนะคะ เพราะฉะนั้นงานจะไม่เหมือนกับงานขนเม่นที่มันมีความแตกต่างนะคะ มีความสวยที่แตกต่าง อันนี้จะ 5,000 กว่าบาท 5,500 เด่นตรงเชิงนะคะ เด่นตรงเชิงค่ะ อันนี้ก็จะเด่นหมดเลย แต่ว่าราคาเขาจะเบาๆ เนื่องจากเขาเป็นงานทอมือ ทอไปทอมาอย่างเดียว แต่ตรงนั้น จะเรียกว่างานจกขนเม่นนะคะ ผืนนี้ก็จกขนเม่นนะคะ ใช้ระยะเวลา เขาจะใช้ระยะเวลาในการทำแต่ละผืนต่อเดือนเลยนะคะ เป็นเดือน2เดือนแล้วแต่ ตัวนี้จะเป็นงานที่ราคาเบาๆ ทอมืออย่างเดียวนะคะ ทอเครื่องจักรทอโรงงานทำไม่ได้นะคะ จะได้แบบนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นงานเราแต่ละผืนจะใช้เวลานะคะ กว่าจะเวียนกลับมาสีแบบนี้ ลายแบบนี้ก็จะไม่มี ก็จะเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะ 1,800 บาทค่ะ 1,800 บาทอ่ะมา2ผืนสุดท้ายแถมท้ายด้วยลายผ้ามุกสุโขทัยนะคะเป็นลายผ้ามุกยกดอกสองลายอยู่ในผืนเดียวกันคือลายผ้ามุกชะไม้กับขาเปียนะคะจะเห็นว่าเป็นลายประมาณนี้ผ้ามุกคือผ้ายกดอกของจังหวัดสุโขทัยเราทำกันมานานแล้วนะคะเพราะฉะนั้น เรามีลายยกดอกหลากหลายลายที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัย นะคะอันนี้คือผ้ามุกนะคะผ้ามุกขาเปีย นะคะเป็นลวดลายสวยงามแถมท้ายให้2ผืนนะคะราคาก็เท่ากัน 1,800 บาทนะคะปกติผืนนี้เราจะขาย 2,500 นะคะเนื่องจากผ้ายกดอก2ดอกเนี่ยมันจะใช้ ยุ่งยากในการทอต้องมีการเหยียบพื้น2เขานะคะถึงจะทำได้มีการยกดอก2ลายเพราะฉะนั้นการทอจะยุ่งยากกว่า เป็นงานเอกลักษณ์เลยนะคะ 1,800 บาทนะคะสีน้ำตาลเข้มๆนะคะสีน้ำตาลเข้มๆผืนสุดท้ายก็เป็นลายผ้ามุกเหมือนกันแต่จะเป็นออกอมแดงแดงมะเหมี่ยว น้ำตาลอมแดงมะเหมี่ยวนะคะมีผืนเดียวค่ะอันนี้มีผืนเดียวนะคะแจ้งมาเลยผืนที่เท่าไหร่ท่านชมวันที่เท่าไหร่ แจ้งเรามาเลยนะคะสวยงามค่ะ อยากชมเพิ่มเติมก็ต้องไปชมที่หน้าเพจ Facebook ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะตัวนี้ออกน้ำตาลอมแดงนะคะ น้ำตาลอมแดงสวยงามมาก ลายตีนจกก็จะเหมือนลายเมื่อกี้นะคะแต่ลายเมื่อกี้จะเป็นเด่นๆคือเป็นสีออกน้ำตาลนะคะน้ำตาลเข้มเลยออกดำไปเลยนะคะสวยงาม แต่ละผืนมีความสวยงามแตกต่างกันนะคะก็หมดไปแล้วที่เราเอามาให้ชมนะคะเรื่อยๆเลยนะคะเราจะมี ทุกชนิดเลยของผ้าทอจังหวัดสุโขทัยอยากได้แนวไหนผ้าคลุมไหล่หรือจะเป็นผ้าหมักโคลนเป็นซิ่นเป็นอะไร สอบถามเรามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ในคลิปนี้นะคะสอบถามกับโดยตรงกับแม่ค้าเลยนะคะก็ช้าหน่อยนะคะงานทอมือนานๆจะได้มานำเสนอให้ชมนะคะแจ้งผืนที่เท่าไหร่ชมวันที่เท่าไหร่แจ้งให้เราทราบแล้วเราจะรู้เลยว่าผืนไหนยังอยู่ไหมนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณ FC ที่กดไลค์ให้ประจำเลยนะคะขอบคุณหน้าเดิมๆที่ยังพูดคุยกันอยู่นะคะขอบคุณที่ติดตามชมและแชร์ให้เพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้คงจบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันในคลิป